สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พยากรณ์อากาศวันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2563 เหนือกลางอีสานใต้มีพายุฝนฟ้าคะนอง 24 ชั่วโมงข้างหน้าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมี ฝนบางแห่งในระยะนี้อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณหัวเกาะสุมาตรามีแนวโน้ม จะทวีกำลังแรงขึ้นและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบนในช่วงวันที่ 10-12 พฤษภาคม 2563 ซึ่งจะส่งผลทำให้คลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ พยากรณ์อากาศตามรายภาคต่างๆมีดังนี้นะครับภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-30 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 39-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 26-30 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 39-43 องศาเซลเซียส ภาค กลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชก แรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทและนครสวรรค์อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 39-42 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีพายุฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 27 ถึง 30 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-40 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆมากบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลา และนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมาก อุณหภูมิต่ำสุด 28-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียส นี่คือพยากรณ์อากาศตามรายภาคต่างๆนะครับ และพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นะครับ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือติดตามทางช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon นะครับ จะอัปเดต พยากรณ์อากาศข่าวคราวจากกรมอุตุนิยมวิทยามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ